ครับสวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมาชี้แจงเกี่ยวกับ เครื่องตัดหญ้า Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ทุกวันนี้นะครับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า ตัวแท้ แท้ก็คือแท้นะครับ มีลูกค้าคอมเมนต์ถามนะครับ ว่า เป็นเครื่อง มือสองญี่ปุ่นไหมนะครับ ตัวนี้นะครับ Honda แท้นะครับ ผลิตนะ ตอนนี้สายการผลิตนะครับ มาจากจีนทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับ ลูกค้าต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ แท้ก็คือแท้ แต่ผลิตที่จีน สเปค ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่มือสองที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ มือสองของเรานะครับ ทุกตัวนะครับ ที่ทำทุกตัวเนี่ย เป็นมือสองตัวแท้ที่ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่นะครับ อย่างเช่นปลอกสูบนะครับ เราจะตีปลอกสูบสวมปลอกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เน้นเป็นเสื้อตัวแท้นะครับ สังเกตดูเสื้อสูบนะครับ แล้วก็ลูกสูบแหวน เราจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ ชำรุดเสียหายเราจะเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ จะ ไม่เอามาใส่ให้มันเสียเวลาครับ เพราะลูกค้าเอาไปใช้งานจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปตั้งโชว์นะครับ ทุกอย่างนะครับเราจะเปลี่ยนเอาเสื้อสูบตัวเก่าตัว นะ อย่างที่พวกนี้นะครับ ลูกสูบ เนี่ย ลูกค้าเห็นไหมว่าเสื้อ เสื้อเดิมจริงๆแล้วเป็นเสื้ออลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมบางคนก็บอกว่าตีปลอกสูบแล้วเครื่องมันจะร้อนจัดนะครับ มันก็อยู่ที่ การขั้นตอนการตีปลอกนะครับ การสวมปลอกลงไปนะครับ เพราะ อย่างที่บอกนะครับ เสื้อสูบเดิมๆจริงๆแล้วจะเป็นอลูมิเนียมแล้วฉาบด้วย อ่าเขาเรียกว่าอะไรกัน กันการเสียดสีแค่บางๆนะครับ พอ น้ำมันเครื่องแห้งไปเมื่อไหร่นะครับ มันจะมีอาการเสียงดังเคกในเครื่องนะครับ นะ Honda แท้ทุกตัวจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าแท้หรือเทียมมันจะต้องเสียทุกตัวครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่การขั้นตอนการทำเป็นมือสองนะครับ เราจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์ที่ไม่ดีนะครับ เราจะไม่ใส่เข้าไปนะครับ นะเพราะเราจะ หากินกับอาชีพนี้ไปอีกนานนะครับ จะไม่อย่างฝาถังน้ำมันเนี่ย บางท่านบางคนก็ไม่ดีก็ใส่ไปอยู่นะ อย่างในกลุ่มนะครับ เราไม่ขอพาดพิงท่านใดนะครับ ซื้อได้นะครับในราคาที่ราคาถูกนะครับ ท่านลองเอาไปใช้นะครับ เครื่องติดนะครับ แต่เสียงเนี่ย ผม เอาส่งมาให้ผมทำเกือบทุกเจ้าที่ซื้อมานะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้นะ ไม่มีทางจบนะครับ เรื่องเสียงเงียบนะครับ แล้วพวกคาบูพวกนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด นะครับ ขอชี้แจงเรื่องกับเครื่องแท้ เครื่อง มาจากญี่ปุ่น หรือว่าเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ คือสเปคพวกนี้ถึงรหัส จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นก็จะ ญี่ปุ่นเนี่ย มันก็ใช้อะไรของ พวกเดียวกันทั้งหมดเลยครับถ้าเสียก็ใช้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ลูกค้าเข้าใจด้วยนะครับ ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ